ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing F-111 Aardvark ปะทะ JH-7 Flying Leopard การเปรียบเทียบอย่างละเอียด บทนำ ประวัติศาสตร์ คุณลักษณะทางเทคนิค อาวุธ ระยะ ความคล่องตัว เรดาร์ อาวิโอนิก บทบาทการปฏิบัติการและบทสรุป ขีดขีดขีด คำนำ บทความนี้นำเสนอการเปรียบเทียบอย่างละเอียดของเครื่องบินทิ้งระเบิด Fighter Bomber 2 รุ่นจากยุคและแนวคิดต่างกัน F-111 Aardvark ของสหรัฐอเมริกา General Dynamics และ JH-7 Flying Leopard ของจีน ไซแอน โดยจะอธิบายต้นกำเนิดการออกแบบ ข้อมูลทางเทคนิคอาวุธภารกิจระยะปฏิบัติการ ความสามารถด้านอาวิโอนิก และการใช้งานในภาคสนามก่อนสรุปการเปรียบเทียบเชิงวิเคราะห์และข้อสรุปเชิงปฏิบัติการ ขีดขีดขีด 1. ประวัติศาสตร์และปรัชญาการออกแบบ ประวัติ F-111 Aardvark โครงการ F-111 เริ่มขึ้นในทศวรรษ 1960 โดยมีเป้าหมายพัฒนาเครื่องบินที่มีความสามารถหลากหลาย multirole ให้มีความเร็วสูงระยะปฏิบัติการไกลและสามารถทะลุเข้าไปในเขตศัตรูที่ระดับต่ำเพื่อโจมตีได้ จุดเด่นของ F-111 คือปีกปรับองศาได้ Variable Geometry หรือ Swing Wing ซึ่งช่วยให้เครื่องบินทำงานได้ดีทั้งที่ความเร็วสูงและความเร็วต่ำ เครื่องบินติดตั้งเครื่องยนต์ twin fan ที่มี Afterburner และมีระบบเรดาร์ติดตามพื้น Terrain Following Radar และ Autopilot ทำให้บินต่ำหลบเรดาร์ศัตรูได้อย่างแม่นยำ F-111 ถูกใช้งานในบทบาททิ้งระเบิดระยะไกล และยังมีรุ่นย่อยหลากหลาย เช่น EF-111 สำหรับสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และ FB-111 รุ่นเชิงกลยุทธ์ที่เพิ่มขีดความสามารถพิเศษต่างๆ ประวัติ JH-7 Flying Leopard JH-7 พัฒนาขึ้นในจีนช่วงปลายทศวรรษ 1970 ถึง 1980 เพื่อลดความต้องการแทนที่เครื่องบินโจมตี ทิ้งระเบิดรุ่นเก่า เช่น Q5 แนวคิดในการออกแบบของ JH-7 ได้รับอิทธิพลจากเครื่องบินรุ่นใหม่ๆ เช่น Su-24 และ Tornado โดยมีเป้าหมายเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด Fighter Bomber เชิงยุทธวิธี Tactical ที่เน้นการโจมตีทางทะเล Anti-Ship และการทำภารกิจโจมตีเป้าหมายบนบก JH-7 รุ่นหลังๆ เช่น JH-7A ได้รับการอัปเกรด Avionics ระบบเล็งและการติดตั้ง pod สำหรับการชี้เป้าด้วยเลเซอร์ทำให้รองรับการใช้ระเบิดนำวิถี และมิสไซล์สมัยใหม่ได้ดีขึ้น ขีดขีดขีด ข้อมูลทางเทคนิค รายละเอียดเชิงลึก Specification มากกว่าหมายเหตุ ตัวเลขและข้อมูลด้านล่างอาจแตกต่างกันตามรุ่นย่อย บล็อก และแหล่งข้อมูลต่างๆ นี่คือค่าสรุปเชิงทั่วไปจากแหล่งที่มาหลักๆ F-111 โปรไฟล์ทางเทคนิคหลัก สรุปทั่วไป ลูกเรือ 2. นักบินและผู้ปฏิบัติการ นักนำทาง น้ำหนัก ขณะว่าง หนักเมื่อเทียบกับเครื่องบินโจมตีทั่วไป ขึ้นกับรุ่นแอร์ละอพอชัน น้ำหนักขณะบิน Max Takeoff Weight สูงมากรองรับการบรรทุกภาระภายในและภายนอกจำนวนมาก ระบบขับเคลื่อน เครื่องยนต์ Pratt & Whitney TF30 แบบมี Afterburner และมีการอัปเกรดในรุ่นต่อมา ความเร็ว สามารถพุ่งได้ถึงรอบแมทเครื่องหมายตัวหนอน2บวกใน Dash Speed ระยะปฏิบัติการ ความคล่องตัว ออกแบบให้มีระยะปฏิบัติการยาวด้วยน้ำมันเชื้อเพลิงภายใน และสามารถติดถังเชื้อเพลิงภายนอก หรือรับเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ อาวุธ ช่องเก็บอาวุธภายใน Internal Bomb Bay ที่รองรับระเบิดขนาดใหญ่ ปืน 20 มิลลิเมตร M61 ในบางรุ่น รางแขวนภายนอกสำหรับระเบิดและมิสไซล์ และความสามารถในการบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ในรุ่นบางแบบ Avionics เรดาร์ ระบบ Terrain Following Radar เรดาร์โจมตี ระบบนำทางต่างๆ และการอัปเกรดชุด Avionics ในรุ่นหลัง JH-7 โปรไฟล์ทางเทคนิคหลัก สรุปทั่วไป ลูกเรือ 2. ที่นั่งแบบตันเดม เครื่องยนต์ เครื่องยนต์เทอร์โบฟานคู่ รุ่นเริ่มต้นอาจใช้ลิขสิทธิ์เครื่องยนต์โรลส์รอยซ์สปีหรือรุ่นจีน WS9 รุ่นอัปเกรดอาจใช้เครื่องยนต์ที่ปรับปรุงแล้ว ความเร็ว อยู่ในระดับเหนือเสียงต่ำถึงเหนือเสียง Typical Top Speed ประมาณแมทเครื่องหมายตัวหนอน 1.4 ขึ้นกับรุ่น น้ำหนัก การบรรทุก สามารถบรรทุก STOL ภายนอกรวมได้หลายตัน แหล่งต่างๆระบุว่าประมาณ 8-10 ตัน ขึ้นกับการจัดวางและรุ่น ระยะปฏิบัติการ เหมาะสำหรับภารกิจระยะกลางโดยเฉพาะการโจมตีเป้าทางทะเลและปฏิบัติการใกล้ชายฝั่ง อาวุธ ปืนภายใน 23 มิลลิเมตร มิสไซล์ต่อน้ำ anti-ship เช่น YJ Series ระเบิดนำวิถี LGBS ระเบิดไม่แนวชี้นำและมิสไซล์อากาศสู่อากาศเพื่อการป้องกันตัว Avionics เรดาร์ รุ่นเริ่มต้นมีชุดเรดาร์พื้นฐาน รุ่น JH-7A เป็นต้นไปได้รับการติดตั้งเรดาร์โจมตีที่ดีกว่า pod สำหรับการชี้เป้า Laser Designator และระบบนำทาง Flight Control ที่ทันสมัยขึ้น ความคล่องตัว Agility และบทบาทเชิงยุทธวิธี F-111 F-111 ถูกออกแบบเป็นเครื่องโจมตี Strike Attack เป็นหลัก ค่านิยมขององค์การออกแบบเน้นที่ความเร็ว ระยะและความสามารถในการบินต่ำผ่านแนวป้องกันของศัตรู มากกว่าจะเน้นการต่อสู้อากาศ Air to Air Dogfighting ปีกปรับองศาช่วยให้เครื่องมีประสิทธิภาพทั้งในการบินเร็วและบินช้าระดับหนึ่ง แต่ขนาดใหญ่และน้ำหนักมากทำให้ในงานการห้ำหั่นอากาศใกล้ๆมันไม่ยืดหยุ่นเท่ากับเครื่องขนาดเล็กน้ำหนักเบา JH-7 JH-7 มีขนาดกระทัดรัดกว่าและมีความคล่องตัวมากกว่าในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ใช่เครื่องบินที่ออกแบบมาเพื่อ dominant ในการต่อสู้ทางอากาศระดับสูงจุดแข็งของ JH-7 คือบทบาทเป็นทิ้งระเบิดเชิงยุทธวิธีโดยเฉพาะการโจมตีเรือ เป้าทางทะเลและการใช้munition นำวิถีทำให้มีความยืดหยุ่นสูงในภารกิจที่หลากหลาย รวมทั้งภารกิจแสดงกำลังหรือปฏิบัติการร่วมกับกองทัพเรือ -7 เรดาร์ avionics และการเล็งเป้า Radar and Avionics Avionics ของ F-111 F-111 ติดตั้ง Terrain Following Radar TFR ซึ่งเป็นระบบสำคัญที่ทำให้เครื่องบินสามารถบินต่ำและรักษาระดับความสูงแบบอัตโนมัติเมื่อปฏิบัติการในสภาพอากาศเลวร้ายหรือเพื่อหลบเรดาร์ศัตรู ระบบนี้ผสานกับออโตไพลอตและชุดนำทางต่างๆ ในรุ่นต่อมาได้มีการปรับปรุงชุด avionics อย่างต่อเนื่อง รุ่น EF 111 Raven นั้นได้รับการออกแบบเฉพาะสำหรับงานสงครามอิเล็กทรอนิกส์และติดตั้งชุดเซ็นเซอร์ขั้นสูง Avionics ของ JH-7 รุ่นเริ่มแรกของ JH-7 มี Avionics พื้นฐานแต่รุ่น JH-7A และรุ่นอัปเกรดใหม่ๆ ได้รับการติดตั้งเรดาร์โจมตีที่ดีกว่า ระบบนำทางและ flight control ที่ทันสมัย รวมถึง Targeting Pod ที่รองรับการใช้ระเบิดนำวิถีแบบเลเซอร์ LGBS ซึ่งช่วยให้ JH-7 สามารถปฏิบัติภารกิจความแม่นยำได้ดีขึ้นและลดช่องว่างด้านความสามารถเมื่อเทียบกับระบบของอากาศยานสมัยใหม่ -8 ประสบการณ์การใช้งานจริงและการปฏิบัติการ F-111 F-111 มีประสบการณ์การปฏิบัติการจริงตั้งแต่ยุคสงครามเวียดนาม และถูกนำไปใช้ในสงครามอ่าวปี 1991 กว มีบทบาทในปฏิบัติการโจมตีเชิงลึกและการรุกทะลวงแนวป้องกัน ข้อจำกัดบางประการเช่นปัญหาทางเทคนิคและค่าบำรุงรักษาที่สูง มีส่วนทำให้เครื่องถูกยกเลิกการประจำการในเวลาต่อมา แต่ในด้านประวัติศาสตร์ F-111 ถูกจดจำในฐานะเครื่องบิน strike ที่เปลี่ยนโฉมหน้าการปฏิบัติการของกองทัพอากาศในยุคโคลด์วอร์ JH-7 JH-7 ถูกใช้งานโดยกองทัพอากาศปลายทางของจีนและกองทัพอากาศนาวีจีน PLANAF ในบทบาทการโจมตีทางทะเลและการปฏิบัติการชายฝั่ง JH-7A ที่ได้รับการอัปเกรดได้เพิ่มความสามารถในการใช้อาวุธนำวิถีและระบบเล็ง จึงถูกใช้อย่างต่อเนื่องในภารกิจที่ต้องการความแม่นยำและการตอบโต้ทางทะเลในระดับภูมิภาค ขีดขีดขีด 9. บทสรุปการเปรียบเทียบ Comparative Analysis 1. ปรัชญาการออกแบบ F-111 ถูกออกแบบเป็นเครื่องบินเชิงกลยุทธ์ strike ระยะไกล เน้นการทะลุเข้าในพื้นที่ศัตรูด้วยความเร็วสูงและบินต่ำ JH-7 เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด fighter bomber เชิงยุทธวิธี เน้นภารกิจทางทะเลและชายฝั่งรวมทั้งใช้ระเบิดนำวิถีสมัยใหม่ 2. ขนาดและความสามารถในการบรรทุก F-111 โดยทั่วไปมีขนาดใหญ่และสามารถบรรทุกระเบิดน้ำหนักมากได้ รวมทั้งภายในช่องเก็บอาวุธ JH-7 ขนาดเล็กกว่าแต่ยืดหยุ่นสามารถใช้อาวุธนำวิถีและมิสไซล์ต่อน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. ความเร็วและประสิทธิภาพ F-111 ออกแบบสำหรับ Dash Speed สูง แมทเครื่องหมายตัวหนอน 2 ขึ้นไป และการปฏิบัติการระยะไกลซึ่งเหนือกว่า JH-7 ในด้านความเร็วและระยะ 4. Avionics และการชี้เป้า F-111 ระบบ TFR และชุด Avionics ของมันเป็นทรัพย์สินสำคัญในยุคนั้น อย่างไรก็ตาม JH-7 ได้ลดช่องว่างโดยการอัปเกรดระบบเรดาร์และการติดตั้ง Targeting Pod ในรุ่นใหม่ 5. บทบาทเชิงปฏิบัติการ F-111 เหมาะกับการโจมตีเชิงลึก งาน strike ระยะไกลและบางรุ่นรองรับภารกิจนิวเคลียร์ JH-7 เหมาะสำหรับการโจมตีทางทะเล งานชายฝั่งและการใช้อาวุธนำวิถีในภารกิจเชิงยุทธวิธี จุดจุดจุดบทสรุป Conclusion การเปรียบเทียบ F-111 และ JH-7 โดยตรงจึงไม่สามารถตัดสินได้ด้วยเกณฑ์เดียว เพราะทั้งสองออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง F-111 คือผลิตผลของยุคโควอร์เครื่องบิน strike ที่เร็วและมีระยะไกล ขณะที่ JH-7 เป็นผลิตผลของความต้องการทางยุทธศาสตร์ของจีนสำหรับเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธวิธีที่เน้นการโจมตีทางทะเลและการใช้ระเบิด มิสไซล์นำวิถี รุ่น JH-7A ที่อัปเกรดแล้วได้ขยายขีดความสามารถมากขึ้น แต่โดยรวม F-111 ยังคงเป็นเครื่องบินที่มีความโดดเด่นในเชิงประวัติศาสตร์และเชิงเทคนิคในบทบาทของมัน ในขณะที่ JH-7 ให้ความสามารถที่ตรงกับความต้องการปฏิบัติการระดับภูมิภาคของจีน ขีดขีดขีด แหล่งอ้างอิง Selected Sources อ้างอิงหนักๆ General Dynamics F-111 Aardvark Wikipedia ข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์ สเปคและการใช้งาน เซียน JH-7 Wikipedia การพัฒนา สเปคและรุ่นอัปเกรด Military Factory เซียน JH-7 FBC1 สรุปสเปคและอาวุธ งานศึกษา บทความทางเทคนิคเกี่ยวกับ F-111 การออกแบบ Avionics และการใช้งาน ขีดขีดขีด อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings